โป๊ปชัดเจน ถ้าเบลล่าไม่มีแฟนจะจีบมั้ย แม้ว่าจะเลิกลากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่รัก 9 ปีอย่างเวียร์และเบลล่า โดยก่อนหน้านี้เวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาเปิดใจเคลียร์เรื่องที่เกิดขึ้นว่าทุกอย่างมันเป็นการที่เราคุยกันมาตลอด เราไม่ได้ปุ๊บปั๊บปรับเลย มันคือการตกลงร่วมกัน คือเราคุยกันตลอด เราเข้าใจกันและแฮปปี้ที่เป็นแบบนี้ เราไม่เสียดาย การที่เราได้เรียนรู้กัน ต่างคนต่างแลกเปลี่ยนความคิด ปรับความเข้าใจ 9 ปี คือดีที่สุดแล้ว แต่อนาคตไม่รู้เลย เราคุยเรื่องนี้กันมานานแล้ว ไม่มีเรื่องมือที่ 3 และตอนนี้ทางฝั่งของเวียร์ก็มีคนคุยแล้ว เป็นสาวนอกวงการ และล่าสุดมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้นำคลิปของโป๊ป ธนวรรธน์ ที่เคยให้สัมภาษณ์ความสัมพันธ์เบลล่า หากเบลล่าโสดนั้นจะจีบไหม ซึ่งโป๊ปเองได้ตอบว่ากับเบลนี่เป็นพี่น้องเลย เป็นพี่น้องที่สนิทกัน และคุยกันได้ทุกเรื่อง เอาเป็นว่าทั้งสองคนนั้นแม้จะเล่นละครด้วยกัน แต่ก็ชัดเจนในส่วนของตัวเองว่าเป็นแค่พี่น้องเท่านั้น